สวัสดีครับผมเด็กชายปกรณ์หญิงชื่อเล่นชื่อฟีโน่ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชลดาอุณภา ชื่อเล่นชื่อเจนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสันสนินาการชัย ชื่อเล่นชื่อน้ำหวานค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องศาลาแก้วกู่
สวัสดีค่ะ ผมชื่อเด็กชายประวันท่านยิน วันนี้ผมจะมาสอบถามคุณยายที่อยู่ในวัดศาลาแก้วกู่ครับ วัดนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
เมื่อก่อนนี้มันจะเป็นทุ่งนาเป็นป่ารกร้าง ก็จะมีหลวงปู่บุญเหลือท่านเป็นชีพขาวบวชนุ่งขาวห่มขาว เป็นคนออกจินตนาการในการสร้างทำคือทำการสร้างทุกอย่างออกจากท่านหมด ก็ท่านจะพาลูกศิษย์ลูกหาช่วยกันสร้าง แต่ละองค์แต่ละปาง คือออกจากคัมภีร์ ถ้าใครศึกษาด้านนี้ก็จะรู้ นี่แหละปู่บุญเหลือนี่เป็นคนออกจินตนาการในการสร้าง อันนี้อาจารย์ท่านเนี่ยเป็นปู่ฤาษีองค์มณีแก้วกู่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องศาลาแก้วกู่ หลวงปู่คือหลวงปู่บุญเหลือ สุริลักษณ์
พระเทวาลัยปางนี้คือพระเทวาลัยพระศิวะผู้ยิ่งใหญ่ของ
เมืองพญานาค เมืองอุดรศรีสุทโธเป็นเมืองบาดาลถูกบำบุญปู่ศรีสุทโธนคราช ผู้ครองเมืองบาดาล
ถ่ายเป็นวิดีโอ
อันนี้คือปีงูใหญ่นะคะทุกคน
ก็จะปัก
ตอนมาปักให้
เพราะว่าเกิดปีมะโรง เอาพี่โน่ยาวไง เดี๋ยวนุ่นจะถ่ายตรงอุโมงค์อันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือทางผ่านทวารเข้าเมืองกายนคร
ที่สะเดาะคอครับ
นี่จะเป็นจุดเด่นของศาลาแก้วกู่นะคะ เมืองกายนคร
เดินเดินวน
แล้วก็จะแต่ง แล้วก็ต่อไปก็
เป็นแต่งงานกันค่ะ เป็นพิธีกรรมรักกันจึงได้มัวเมาค่ะ แต่งงานกันเลยไม่เห็น แหล่งทองเสกธรรม ค่ะ
แล้วก็ตก
มีกรรมเรื่องการเพราะถ้า มีเมียเขยมีหลวง เป็นคู่เมียน้อยเมียหลวงนะคะ ตบกันค่ะ มิสแกรนด์ค่ะไทยแลนด์
แล้วก็ต่อไปก็ เป็นตายาย
เป็นมีกรรมเป็นคนแก่ทั้งผัวเมียเพราะลูกไม่เลี้ยงค่ะ
แล้วก็ต่อไปในที่สุดก็เขียน
ในที่สุดเชิงตะกอนกองฟอน มีขึ้นเป็นสิ้นสุดของผู้แห่ง ลาพยศ สรรเสริญสุขและจะต้องพลัดพรากจากของรัก ของชอบ ตัดทั้งสิ้นค่ะ
อืม อืม ใช่เป็นบัว หรือคิดว่าบัวอะไร
ถ่ายตรงนี้แล้วก็ซูมถึง
ถ่ายถ่ายไปเดินเข้าไปเลย ถ่ายรูปหัวอะไรได้หมดไม่ได้ไปรวมๆชิดกัน ตรงไหนไม่เอาก็แยกออก
นี่ค่ะคือประตูอะไร
เป็นห้อง น้ำหวานเลย ไหนดวงแก้วข้างใน
แก้ว
ใช่ ขึ้นมา ไปดวง ยืนขึ้นก็ได้นะคะ เห็นไหมเห็นดวงแก้ว
เนี่ยเสื้อ
ใช่
พรีเซนต์ศาลาแก้วกู่แก่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ